มาครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเลือกยอดและการชำตอและก็ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ คลิปเดียวคือจบทำเป็นทุกอย่างเลยนะครับ มาดูกันนะครับ อุปกรณ์นี่นี่คือถุงชำนะครับนี่คือเลื่อยครับ เป็นเลื่อยเหล็กครับ แล้วก็ที่ต้องมีนะครับ เป็นเชือกฟางเชือกฟางแบบนี้นะครับแบบแบนนะครับ แบบแบนเราสามารถ คลี่คลี่มันออกมาได้นะครับนี่ครับ โดยไม่ต้องใช้ผ้าเทปซีลก็ได้นะครับหรือจะใช้ผ้าเทปซีลก็ได้นะครับผมมีทั้งสามอย่างเลยครับ นี่ผ้าเทปซีลแบบบางครับเวลาเราใช้เชือกฟางมัดเสร็จแล้วนะครับเราต้องใช้ซีลตัวนี้นะครับ พันอีกรอบนึงเพื่ออย่าให้น้ำเข้าครับ ถ้าใช้ตัวนี้ใช้ตัวเดียวไปเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันหนาครับมันข้างในมันเป็นสองชั้นครับ ตัวนี้มันหนาครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็พวกคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ต้องสะอาดนะครับ มาวิธี เลือกตอกระทุ่มนะครับตอกระทุ่มนี่เราไปขุดมานะครับเราเอามาชำไว้ก่อนนะครับ สองถึงสาม อาทิตย์ยิ่งนานยิ่งดีครับเพื่อให้ยอดกระทุ่มแตกมาก่อนนะครับถ้ายอดกระทุ่มแตกมาก่อนแสดงว่ายอดกระทุ่มติดดีแล้วนะครับ พร้อมเสียบได้ แล้วก็นี่ยอดนะครับวิธีเลือกยอดนะครับ เอาแบบชัวร์ๆเสียบอาทิตย์เดียวรู้ผลติดแตกยอด ติดชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับเวลาเราไปตัดที่ต้นนะครับเราเอาเวลามันมีแดดนะครับเราต้องเอามือดูแบบนี้ครับ เพื่อดูยอดด้านในนะครับนี่ครับ จะเลือกยอดที่มี มีกาบพนมตรงนี้นะครับมีมีกาบนี้นะครับแล้วก็ ดูใบด้านในนะครับที่กำลังจะเต็มครับกำลังจะแตกใบที่แตกแล้วก็เสียบได้ครับ ยอดเล็กก็เสียบได้แต่มันจะติดช้าโตช้าไปนิดนึง แต่ถ้าเลือกยอดที่ข้างในนี้นะครับในกาบพนมนี้เต็มนะครับ มันจะติดเร็วโตไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้มาครับ นี่ตอนนะครับผม เมื่อกี้ผมตัดกับเลื่อยแล้วนะครับเราต้องมาตัดแต่งครับให้หัวตอนี้เสมอเรียบสวยงามนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบสองยอดนะครับ นี่นะครับ นี่ยอดนะครับ และไอ้ใบตัวนี้เราจะไว้ก็ได้ไม่ไว้ก็ได้นะครับถ้าไว้ก็ไว้นิดเดียวพอครับ ถ้าตัดออกไปก็ได้เหมือนกันครับ แล้วเราจะเสียบนะครับ คือตั้งแต่ข้อนี้นะครับนับจากยอดข้อนี้ข้อข้อนี้นับเป็นข้อหนึ่งนะครับสองสามสี่ได้หมดครับแต่ผมจะเสียบ ช่วงข้อที่ระหว่างสองกับสามนะครับคือข้อนี้นะครับ ข้อนี้ดีกว่าข้อนี้นะมันจะเหลือหนึ่งสอง สามระหว่างข้อที่สองถึงข้อที่สาม แล้วเรามาวัดครับ ที่เราจะกรีดให้มันใหญ่กว่าประมาณครึ่งมิลหรือหนึ่งมิลนะครับไม่เกินนั้นนะครับ แล้วเราก็ทำทำการกรีดครับเราบากไว้ก่อนนะครับ อืม แล้วก็มากรีดครับ เรื่องความยาวนะครับที่เรากรีดลงมาที่จะเอายอดไปเสียบนะครับยาวสักประมาณหนึ่งนิ้วไม่เกินหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับกำลังดีครับ กรีดเรื่อยๆนะครับอาจจะพลาดเดี๋ยวลงไปด้านล่างได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ กรีดให้ถึงเนื้อไอ้ ต้นข้างในมาเลยนะครับแกนในมันนะครับเพื่อให้เปลือกมันออกมาเต็มที่ครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับงัดมันออกมาครับเป็นแหนบครับผมมาทำไว้เป็นเพื่อเฉพาะ ไว้แงะเปลือกออกมาครับอ่าครับ นี่นะครับ แล้วก็มาปาดยอดเป็น ปากเป็ดหรือปากฉลามนะครับ และตรงนี้อย่าให้อะไรโดนนะครับ เพราะว่ามันจะติดเชื้อ เราปาดเสร็จแล้วก็ต้องเสียบเลยนะครับตรงนี้ พยายามปาดให้เปลือกด้านข้างนี้สองด้านเท่ากันนะครับให้มันเรียวสวยนะครับ แต่งอีกนิดนึงครับ ปาดให้เท่ากันนะครับสองด้าน แล้วก็ตรงนี้ตัดไปเลยครับนิดเดียว แล้วก็เริ่มการเสียบเลยนะครับ และเวลาเราเสียบนะครับให้เปลือกตรงนี้พ้นแผลนะครับพ้นแผลนี้นะครับ ให้เปลือกเปลือกตอกระทุ่มนะครับ มิดตรงนี้นะครับให้พ้นไปนิดนึงครับนิดเดียวครับ ยัดลงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ และผม เวลาเราเสียบนะครับ คือตรงนี้มันจะไม่มีตานะครับยอดจะไม่แตกกิ่งจะไม่แตกออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันจะแตกตามตรงนี้ครับตามตาที่เราเด็ดใบออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบนะครับ ให้ตานี่อยู่บนครับอยู่บนมานิดเดียวหรือขึ้นมาเยอะขึ้นมามาก ได้หมดครับเพราะว่า ต่อไปนะครับกิ่งมันจะแตกตรงนี้นะครับ เริ่มการพันเลยครับ ผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เทปซีลสองชั้นครับนี่ครับด้านในมันเป็นสองชั้นครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ดูนะครับ อ่านี่ครับมันเป็นสองชั้นครับแต่ผมเลย สองชั้นไปเลยครับ ลืมไปอีกยอดหนึ่งครับอีกยอดหนึ่ง <laughs> เสียบสองยอดครับ ยอดนึงผมใช้ยอดอันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ครับ ผมจะไว้ใบนิดนึงครับ เพื่อไว้เป็น ไอน้ำในถุงครับ เป็นน้ำเลี้ยง นี่ผมจะเสียบข้อนี้นะครับ ข้อนี้หนึ่งสองสามผมจะเสียบระหว่างสองกับสามนะครับตรงนี้นะครับ มาวัดเลยครับ แล้วก็ บากไว้นะครับ เพื่อเราจะได้กรีด กรีดลงมาเหมือนเดิมครับประมาณหนึ่งหนึ่งข้อถึงหนึ่งข้อนิดๆ กรีด ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวมันจะ บาดลงมาด้านล่างเยอะเกินไปครับ รับรองครับเลือกยอดเหมือนที่ผมเมื่อเหมือนที่ผมแนะนำ ทุกอย่างทำตามขั้นตอนที่ผมบอกรับรองครับว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับและ โตไวครับหนึ่งอาทิตย์รู้ผลครับ ตอนนี้ครับงัดมันออกมา นี่นะครับ แล้วก็มาปาดครับ ข้อนี้เลยดีกว่าครับ ข้อที่สามครับ ไม่ควรแต่ให้ดีนะครับผมว่า ตั้งแต่ข้อสองข้อสามตรงนี้นะครับกำลังดีครับถ้าจะ เป็นเสียบในนี้นะครับ ข้อสองถึงข้อสามครับ มันไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปครับ ผมก็ไปปาดนอกกล้องครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการเสียบเลยครับ เสียบให้มิดแผลที่เรา ปาดนะครับ ยัดลงไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่ครับเทปพัน ผมจะผูกก่อนครับผมจะพันจากด้านใต้ขึ้นด้านบนนะครับ เราจะใช้เชือกฟางก็ได้ครับ แล้วก็ซีล กันน้ำตามหรือไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าเป็นเชือกฟางแล้วเรามาคลี่นะครับคลี่มันแบนออกแล้วก็พันนะครับ นี่ครับ ผมจะพันจากด้านใต้นะครับ พันให้ลงมาจากแผลประมาณสัก นิดนึงครับอย่าให้มันพอดีพอดีกันนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ เนี่ยครับข้อดีของถ้าเป็นเชือกฟางนะครับมันจะดึงแน่นดีครับแน่นมากครับเชือกฟาง ถ้าเป็นตัวนี้เราต้องดึง แบบพอดีพอดีครับเพราะมันจะขาด ไอ้เรื่องหัวตอนี้เราจะพันแบบปิดตายเลยก็ได้แต่ผมจะพันแค่รอบเปลือกนี้นะครับรอบเปลือกของกระทุ่มครับ ปิดแค่รอบเปลือกมันครับ แล้วก็ทำการผูกครับ ผูกให้แน่นนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งยิ่งติดดีครับ แต่ไม่ใช่ว่าแน่นจนยอดตัวนี้หักนะครับต้องเช็คด้วยนะครับ และหัวตอนี้นะครับเราจะพันก็ได้ไม่พันก็ได้นะครับพันก็ดีครับแต่ว่ามันจะพันยากหน่อยนะครับ ถ้าเราพันหมดน้ำจะไม่เข้าครับหัวตอจะไม่เปื่อยครับแต่ผมทำแบบนี้มันก็ไม่เปื่อยนะครับผมขี้เกียจพันครับ แต่ผมจะพันแค่นี้นะครับเดี๋ยวครับซีนะครับ ปิดเฉพาะเปลือกนะครับ แต่ตรงกลางนี้ผมปล่อยไว้นะครับแล้วก็ ทำการครอบถุงเลยนะครับ ถุงผมมีทุกขนาดครับเพราะว่ามันผมมีทั้งต้นต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดครับ ถุงยาวๆไว้ก่อนดีครับ อาทิตย์เดียวรู้ผลครับ ถ้าเลือกยอดดีเลือกตอดีนะครับชำตอไว้ก่อน นี่ครับขั้นตอนสำคัญ สายยางครับเป่าลมครับ ผมจะเชือกฟางรัดนะครับเป็นยางหรือยางในรถก็ได้นะครับได้หมดครับอะไรก็ได้เอาที่มัดแล้วอากาศไม่เข้าแน่นครับ อย่าลืมนะครับ ถูกเราจะ ผูกใต้แผลสักนิ้วนะครับอย่าให้มันเสมอแผลนะครับ ไว้แน่นเลยครับ ถ้าทำทำตามที่ผมบอกทุกขั้นตอนนะครับโตไวครับและติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ติดทุกต้นครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงาม เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมเสียบไว้นะครับ สองอาทิตย์ นี่ตอกระทุ่มทั้งนั้น สองอาทิตย์นะครับนี่ครับ ต้นนี้สามกิ่งนะครับเป็นสามสายพันธุ์ครับนี่ก้านแดงใบมันครับนี่ก้าน ก้านแดงใบธรรมดาครับไม่มันมาก นี่ก้านแดงใบมันใบเท่าๆฝ่ามือครับ และเดี๋ยวแกะถุง จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีแกะถุงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะครับ เราจะเขียนวันที่ก็ได้ครับไม่เขียนก็ได้แต่ผมไม่เขียนนะครับเพราะว่าอะไรครับต่อให้เราเขียนวันที่วันนี้วันที่ สี่ นับไปอีกอาทิตย์ ยอดมันก็ยังไม่ติดติดไม่ดีนับอีกสองอาทิตย์เออยอดมันยังติดแตกแล้วแต่มันยังไม่แข็งแรง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแกะครับแต่ยังไงนะครับ ช้าสุดๆแล้วไม่เกินยี่สิบวันครับยี่สิบวันนี่คือเต็มที่แล้วครับที่ต้องแกะถุง เพราะว่าเราเขียนไว้เออเจ็ดวันเราจะแกะเราวันที่อะไรแบบนี้นะครับมันไม่สำคัญเพราะว่าต่อให้มันวันมันครบแล้วแต่ว่า ยอดยังไม่แข็งแรงเราก็แกะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเขียนวันครับ เราเช็คที่ยอดเลยครับว่ามันแตกเออออกมาแข็งแรงหรือยังอะไรแบบนี้นะครับ ถึงเราจะแกะได้แต่เวลาแกะนะครับ ห้ามเปิดทีเดียวเลยนะครับ เหมือนเราจะแกะยอดแข็งแรงแล้วนะครับเราจะแกะครบเจ็ดวันสิบสี่วันยี่สิบวันก็ไม่ว่าครับแล้วแต่ เราเจาะรูก็ได้ครับ เจาะวันละรูนะครับ วันละรูหรือเอากรรไกรตัดมุมนี้หนึ่งวัน สองวัน สามวัน สี่วัน วันที่ห้าเปิดเลยครับ ถ้าเราเปิดทีเดียวนี่ มันอาจจะเฉาเหี่ยวได้ครับ ตายได้ครับ เพราะว่ามันปรับสภาพอากาศไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับ